สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะน้ำจะพามาดูวิธีการใช้งานเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตรงกลางค่ะว่าใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เราดึงเข็มขัดนิรภัยลงมานะคะเขาก็จะมีสลักเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะให้เราเสียบสลักนะคะ ไว้ตรงนี้ค่ะ อ่าเสียบสลักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยกันบ้างค่ะ ก็มี สอง วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือนะคะ เป็นการปลดแบบชั่วคราวค่ะ ให้เราดึงออกจาก ปุ่มเข็มขัดได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นการปลดล็อกแบบชั่วคราวนะคะ แล้วก็วิธีที่สองค่ะ ก็คือเป็นการปลดล็อกแบบถาวรค่ะ ให้เราดึงสลักกุญแจออกมาแบบนี้นะคะ ดึงกุญแจออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วให้เรานะคะกดไป ที่ เข็มขัดนะคะ แบบนี้ค่ะ อ่าก็เป็นการดึงเข็มขัดนิรภัยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
และอย่าลืมนะคะ ขับรถทุกครั้งต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถค่ะ สามารถสอบถามวิธีการใช้รถ หรือโปรโมชั่นต่างๆของรถเข้ามาได้ที่โทร ศูนย์ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก เจ็ด แปด หรือที่ ไลน์ แอท ที เอ็น เก้าเก้า โตโยต้านครศรีธรรมราชค่ะ